สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเรื่อง บนและการแก้บนนะครับ โลกเจริญมาก แต่ก็ยังมีคนบางคนมาบน เพื่อให้สำเร็จตามที่ต้องการ นับว่าเป็นที่พึ่งทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เสียหายอะไร ถ้าเบื่อบนแล้วมันก็ไม่สำเร็จ ประเทศอื่นเขาก็มีอย่างนี้นะครับ องค์ประกอบสำคัญในการบนนะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่4อย่าง คือ1ผู้บนหรือคนบนนะ ใครก็ได้ไม่มีข้อห้ามอะไร แต่ว่าเหมือนกับห้ามอยู่2กรณี คือ1ต้องมีลมหายใจ แปลว่าคนบนยังไม่ตายนะพูดง่ายต้องมีลมหายใจ จะขาด้วนแขนกุด3เท้า4เท้า6มือไม่เป็นไรนะอย่างนั้นก็เฉพาะคนนะถึงจะบนได้ หมาแมวคงบนไม่ได้ แล้วก็2นะฮะสามารถนึกในใจได้ คือนึกที่จะบนอะไรได้ อย่างนี้ถ้าเกิดเด็กเล็กหรือทารกไม่มีสิทธิ์จะบน นอกนี้ยังบนแทนกันได้นะครับ บนแทนกันได้ หรือจะบนเดี่ยวคนเดียว หรือจะบนไปผูงหมู่คณะ บนเป็นทีมได้ทั้งนั้นนะไม่มีข้อห้าม 2องค์ที่บนหรือสถานที่บน ถ้าเป็นเหมือนทางการก็อย่างองค์พระต่างๆศาลหลักเมืองอนุสาวรีย์อะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็นเหมือนแบบชาวบ้านชาวเมืองก็อย่างศาลพระพรหมศาลเอราวัณอะไรพวกนี้ หรือเป็นแบบชาวบ้านก็ศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าแม่ศาลเจ้าปู่ รวมไปถึงต้นไม้นะ อย่างต้นตะเคียนตกมันร้องไห้หรือหัวเราะอะไรพวกนี้ หรือต้นกล้วย ต้นกล้วยที่ออกปีมาเป็น8เดือน9เดือน10เดือน11เดือน หรือจอมปลวกอะไรพวกนี้ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องบนและสำเร็จมีหลายแห่ง ผู้คนก็มาบนมากแน่นขนาดไปหมด กลิ่นควันธูปอบอวนไปทั่ว หมอบอกว่าสูดดมควันธูปแล้วอันตราย ถึงจะใส่หน้ากากก็ยังอันตราย เมื่อคนมากันมากๆ ย่อมไม่ดีแน่ และมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น อย่างฉกกระเป๋า ล้วงกระเป๋า ถุงเท้าอ่ะอยู่ติดเท้าแต่รองเท้าหายโดยเฉพาะรองเท้าแพงๆเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นบ่อย แล้วคนแน่นๆร้อนเกือบจะเป็นลมหรือเป็นลมก็มี บางคนเดินทางสักไกลแสนไกล เพื่อจะขอบนให้โรคหัวใจที่เป็นอยู่อาการหนักนี้ให้หายหรือบรรเทา ยังไม่ทันได้บน มีกลิ่นควันธูปเทียนผสมอากาศร้อนอบอ้าวเสียงอึกทึกอื้ออึงกันไป หัวใจวายซะก่อนจะบนก็มี บางคนเท้าซ้ายหัก จะมาบนให้หายเร็วๆยังไม่ทันจะบน เจอควันธูปเจออะไร ถอยออกมาที่หน้าศาลริมรั้ว มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้ ชนตูม ขาขวาหักไปอีกข้าง แทนที่จะกลับบ้าน กลับต้องไปอยู่โรงพยาบาลแทน ถ้าเป็นเหมือนทางการหรือเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา สถานที่บนนี่มักจะเปิดทำการ 8 ถึง 17 นาฬิกา แต่ถ้าเป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไป มักจะเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่น เพียงแต่เซเว่นเขาขยายสาขาออกไปเรื่อยๆขณะที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ถูกยุบสาขาลงเรื่อยๆ